ก็สวัสดีให้อยู่ผมjoker ห้านะครับอยู่เกม HoN นะผมกับฮีโร่ Legionnaire ตัดมาทีที่สิบครับ kill ศูนย์ตายสาม สิบนาทีที่ผ่านมาถือว่าฟาร์มไม่ได้ครับ เจอแกล้งอย่างเดียว เจอป่วนป่านะฮะ แล้วเอ้ยซับ ไม่ได้สับ ไม่ได้สับเลย ขอสับหน่อย ขอสับหน่อย โอเค ได้หนึ่งหัว อ่ะชาโดไล่ตีไปเพื่อน แรมเพจล็อกคลิปหนีแล้ว อ่ะก็ไปฟาร์มต่อนะครับ โอเคก็ตัดมานาทีที่สิบอย่างที่บอกสกอร์เก้าต่อสิบห้านะครับ เสียเปรียบอยู่หกตัวนะครับ ดี เอ็น เอ คิวหนึ่งได้สามก็เพิ่งได้ พี เค นะครับ ต้นเกมเรียกได้ว่าฟาร์มอย่างเงี้ยลำบากแล้วก็ตาย เจอเข้ามาล้วงในปงในป่าก็ว่าไปนะฮะไฟเรามีมาเมดอน มีฟินชาโดนะครับ แล้วก็ไอ้ต้นไม้นี่นะครับไปตรงข้ามนะครับ มีมาเตอร์ออฟอาร์ม มีเคนหมวย มีแบสมิธ โซโลมอนนะครับ แล้วก็แลมเพจสกอร์ก็ตามนี้เลย โอ้โห คนละสี่ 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 โซโลมอนศูนย์ศูนย์แน่นอน โซโลมอนมันอยู่ป่ารวยกว่า <laughs> อยู่ป่ามันรวยสุดนะครับ เข้าป่าแป๊บนึงมันก็รวย โอ้มะนาวเก็บอีกสองเหรอเนี่ย โอ้โห ไหวไหมครับตอนนี้ อ่าคลิปกองนี้ Legionnaire ชอบนะ มันเยอะ ยิ่งเยอะก็โอกาสตี โอกาสปันสูงนะครับ ถ้าโดนตีเยอะ แล้วก็มันเล่นน้อยไง อ่าโอเคเอาไปรองเท้าลมเลย ก็ตามเกม เกมตามก็ต้องออกอย่างนี้ไปก่อนครับ มาคอ คอมาครับแล้ว เอ้ย ไม่ได้สาบไม่เป็นไรเพื่อนได้คิวอยู่ จะตายครับ โดน skill สองแบบสมิธชาโดโดนมา เปิด skill สามตี ตีไป แอคบิงมาครับแล้ว นี่ โอ้โห เลือดเหลือยี่สิบสับเลยเหรอเพื่อนสกิดกันตายแล้ว แต่ไม่เป็นไรเพื่อความสะใจนะฮะ เราก็ต้องสับนิดนึงเติมเลือดไปก่อนนะครับ เผื่อเรียกแอค <laughs> แอคมันโดตาไหมเออเฮ้ยลงวันก่อน ไม่ใช่วันก่อนดิ คลิปทำวันนี้จะลงในอีกหนึ่งอาทิตย์ข้างหน้า เพราะว่าเราดองมาได้ประมาณสักเจ็ดวันแล้วใช่ไหม เออ นั่นแหละ ก็อาทิตย์ก่อนลงโดตาไปใช่ไหม ในเวลาลงมันก็จะบอกว่าปีนี้สร้างขึ้นเมื่อปีเท่าไหร่ของโดตามันสองพันสิบสาม ปีนี้สองพันยี่สิบสองนะครับ แปลว่าก็เก้าปีแล้วดิ ปีหน้าถ้าสองศูนย์สองสามก็สิบปีพอดี ฮอนสิบ สิบเอ็ด สิบ สิบเอ็ดก็ปิด ไม่ใช่ <laughs> ไอ้เหี้ยไม่ใช่แบบว่า พอฮอนปิดไปทำโดตาอยู่ได้อีกปีหนึ่งปิดตามฮอนนี่ไม่เอานะ <laughs> ไม่เอานะ แต่โดตาไม่น่าปิดง่ายมั้ง ตอนนี้ก็ยังแข่งกันเยอะอยู่ เงินรางวัลก็ ก็สูงสูงที่สุดในโลกในที่ผ่านๆมาใช่ไหม เออ ผมว่าไม่น่าจะไปง่าย น่าจะอยู่ยาวๆ ยังไง ตีไปแล้วทราบโอเค เออหวังว่าจะอยู่ยาวๆนะโดต้าเนาะ <laughs> ไม่เหลืออะไรแล้วสวยบินซูมไป มาลงล่าง จึง
This place is full of nymphos.
คือเกมเอ่อเกมเขาเรียกว่าเกม MOBA คอมเนี่ยมันก็เหลือแค่สองแล้วถูกไหมถ้าฮอนปิดก็เหลือ Dota ทูกับ แอล แอล มีแค่สองเลยนะ เออผมว่ามันน่าจะแบบไม่น่าจะไม่ไปนะน่าจะยื้อกันอยู่สองเกม พอดู แอล แอล ต่างประเทศก็ก็เล่นเยอะนะ เออนะ stream เขาเรียกว่าอะไรวะสตรีมเมอร์ต่างประเทศหลายๆคนก็เล่นนะดังๆกันนะ อะไรนะไทเลวันอะไรประมาณนี้ใช่ไหม คงจะอยู่แข่งกับ แอล แอล ไป
If it pleases you.
มาฟินยิง โอ้ยตัวตันตายจึงโอ้โห ไปดูค่าแม่งวอกันดียิบหาย ตายหมด เรียบร้อยอ่ะเสียไปสี่
Well, my pecs won't exercise themselves.
อ่ะ จี จี เฮ้ยแต่ว่าเราอ่ะสกอร์ตามแต่ป้อมเนี่ยเรายังไม่เสียเลยนะเราได้ไปแล้วสามป้อมอ่ะ เนี่ยเพิ่งจะเสียป้อมแรกนะครับก็ สกอร์คิวแพ้แต่ว่าได้เปรียบบ้าน มันไปดอนวอลไปบนแล้วครับน่าจะสละกลางแล้ว อ่า ยอมสละไตเอ้ยไม่ใช่
It seems I do
เขาเรียกว่าอะไร
to die for.
เออ ยอมเสียไตเพื่อรักษาหัวใจเออเวลา
Pecs won't
คนเมาทำไมต้องกินเหล้า เพราะยอมเป็น อ่ากินเหล้ามันทำให้ให้ตับหรือไตวะ เออพังแต่ว่ารักษาหัวใจที่บอบช้ำเนี่ยทุย <laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว เอ้ยเอาปัน ปันโอ้โหมิโนทอร์อีกตัวเดียวอะ
This place is full of nymphos.
โอ้ อีกตัวเดียว น่าจะตีให้เสร็จๆก่อนนะแต่แบบเพื่อนต้องการแล้วไง ก็เลยต้องรีบลงมานะครับเอาออกมาเป็นสะท้อน มา แล้วไปคอจึงมาไงมาเดิลอาร์มนี่ มาเดิลอาร์มใส่อันตีให้อ๋ออยู่บ้านอ่าได้มาสอง โอ้โหไม่ตันมาชาโด ของใส่ตีไปแล้ว เดี๋ยวก็มาเดิลอาร์มเห็นมันอันตีไงอ๋อที่ไหนได้เพื่อนใส่ให้ได้เลยครับ
Ooh, time for cardio.
ใส่ให้ได้ทั้งแมปเลย อ่าตอนนี้มาคิวห้าแล้วครับจากศูนย์
Time to make a living.
สาม ตอนนี้มาห้าสามแล้ว
If it pleases you.
ไปฟาร์มไปเพื่อน มือมันเป็นขวานหรือมันจับขวานอ๋อจับขวาน
Full of nymphos.
<laughs> อวตารนี้เหมือนมือไม่เป็นขวานเลย
Oh, yeah.
ว่าไงเคน อ่ารอนะครับ
It's time to make a living.
โอ้ไฟเดียวข้าก็มีวอร์ดเยอะอยู่เหมือนกัน วอร์ดนี่นะครับ วอร์ดกลางน้ำ
Turn, then jump, then spin, then pose.
มาพวกออีกแล้วออกลางกันอีก แล้ว
This place is full of nymphos.
มาดามมา มาดูทรงแล้วน่าจะ
Time for cardio.
คาถาฟ้าเปล่า หรือไม่ใช่นะ
Ah, it seems I do have a body to die for.
ชาโดสายอะไรเอามือสายฟ้าเหรอ
If it
โอ้ชาโดไม่รู้สายอะไรเอามือสายฟ้าชิ้นแรกนะครับ มือสายฟ้ามันมันไม่ได้บวกสเต็กอะไรเลยไง ออกมาก็ไม่ได้เพิ่มมันติ เออแต่ว่าถ้าใครซื้อมาดูดก่อนอะไรเงี้ยก็ได้นะ
Time for cardio.
ซื้อมาดูดก่อนเอามือสายฟ้า มาคออุ้ยคีเบียด้วยแล้วสับ สวย อ่าได้อยู่วันนี้
Turn, then jump, then spin, then pose.
ไปไหนแบสมินไปไหนเพื่อนนั่นนะมียืนรอมียืนรอเหรอ
Just
คอไปเลยอ้าว โดนตันคูณสามเบะเอ้ยดีไม่ถึงไอ้สัตว์
come to you. Time for cardio.
แขนเองสั้นไงอุ้ยตายแล้วโดน skill สองยังไงครับไมเมดอน skill ไปครับ
Bet you just want to see what's underneath this exterior of love.
แล้วโอ้โห ตายอยู่ดี เอือชาโดได้คิวอ่ะออกเป็นสมองนะครับเออจะได้แบบ
Jump, then spin, then pose.
มี มีสมองอะ <laughs> ถุยไม่ใช่ ออกสมองน่าจะอุ้ยโอ้โหลงมาแล้วสับเลย
This place is full of nymphos.
ออกสมองก็จะเป็นไอคอนนะครับอุ้ยออกไอคอนเลยเหรอปกติเขาต้องออกฟ้าก่อนแล้วไอคอนนะเพราะว่า
Well, my pecs won't exercise themselves.
ที่ออกไอคอนเพราะว่ามานาไม่พอสับกันแต่ถ้ามีสับเดียวเขาก็ยังไม่ออกนะหรืออาจจะรอฟ้าจาก เพื่อนนะครับ
Take off my shirt. Oh, I take it off anyway.
ซึ่งดูจากเกมนี้ก็ยังไม่มีใครที่จะออกเลยนะก็ถ้าจะรอเพื่อนก็คงอีกนาน
Time for cardio.
<laughs> เพื่อนยังไม่มีวี่แววฟ้าเลยด้วยซ้ำครับไม่มีวี่แววกระทาฟ้าเลยยังไงชาโดว์จะโดนอันตีมันเนิร์ดอ๋อไอตีไฟอันตีไฟเราเว้ย
Oh, yeah.
มามาดึงคงดึงคลิป
Come.
ตอนนี้สกอร์ตีตื้นมาเป็นยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบสี่นะครับใครว่ามาเอ่ยโซโลมอน
Turn, then jump, then spin, then pose.
ติ๊ก <laughs> บนติ๊กกันยับเลยวะ ว้าชาโดยืนหน้าเลย โอ้ยได้ลุ้นเฮนะครับอ้าวเก็บลุ้นอีกงานหนึ่ง
Well, my pecs won't exercise themselves.
มาแล้วครับได้แล้วไอคอน ใจอุ้ยเอากลางเหรอ เคนมันอึดเด้อมาเปิดสะท้อนคอเลย แล้วยังไงครับ อือหือ damage ไม่พอสับไปก็ไม่ตาย
Underneath these layers of clothes is a whole lot of lovin'.
Double damage ใครได้ double ปะ ข้างบนนะ อ่าชาโดมี double
Well, my pecs won't exercise themselves.
ไปเลยลูกพ่อนี่เอาครับลากฟินมาลุมสกรรมแล้วตายเฮ้ยมาดูนี่ดีกว่าครับโอ้โห มาบิงมาคอครับเปิดสะท้อนแล้วสับสวย ไปดูข้างบนครับเพื่อนโดนแย่อยู่โอ้โห เรียบร้อยฮะ เดินกลับมาติดต้นไม้ตัวเอง อันไหนมีเด้ามีเด้า
Ooh, time for cardio.
ไป ลุยโอ้ยไอคอนชั้นหนึ่งเอง สกอร์ทิ้งไปเป็นยี่สิบสองหรือยี่สิบแปดอีกแล้ว
Come dance with me!
ไม่ออฟาร์มมาไม่ออฟาร์มอ๋อ
There, I'll come.
ไม่อองั้นฟาร์มนะฟินบอกนะครับเออ ไม่อองั้นฟาร์มฟินจะฟาร์มแล้วยังไง ดีแน่บอกเออตามสบายเพื่อน
This place is full of nymphos! Well, my pecs won't exercise themselves.
ตอนนี้ late เราก็ก็ได้อยู่ late เราก็ได้อยู่มีฟินกับชาโด ดู late ฝ่ายตรงข้ามก็น่ากลัวพอได้
Just sit there.
เฮ้ยโอ้โหแม่งเปิดตัวทองวิ่งหนีไปไหน ไปไหนออฟอาร์ม เจอตันสวนครับแรมเพจชนมาอีกเปิดสะท้อนสวนเลยแรมเพจยังไงแรมเพจเปิดตัวทองเหมือนกันคอไปดิ โดนไล่ยิงอยู่นะครับ เอ้ยตาย อ่ะก็เกิดมาแล้วดูแล้วน่าจะฟ้าแล้วนะครับ ออกผิดไปหน่อย <laughs> มันเป็นผมไม่ออกฟ้าก่อนไอคอนนะ เออ
Don't make me take off my shirt.
ซับ
Take it off.
จึงอ่า มาดิเฮ้ยเหมือนแยกชิ้นส่วนได้ป่าวะแยกได้นะ ถ้าจะแยกชิ้นส่วนอะแยกได้อยู่เพราะว่ามันไม่ได้มีใบสั่งซื้ออะ แยกแล้วต่อเป็นฟ้าได้นะ
Turn then jump then spin.
แต่ที่มันก็ต่างกันนิดหน่อย โอ้ย เจอลาก มาดิ
It's time to make a living.
มาดิ โอ้ย ต่างกันเยอะนี่หว่า ต่างสองชิ้น <laughs> ทีเดียว เออ
Time for
ไอคอนมันจะเป็นสมองแล้วก็อันนี้ใช่ไหมพันสอง สมองพันสองแล้วก็ไอ อ่า ลูกม่วงม่วงอ่ะม่วงม่วงไม่ใครออกว่าม่วงม่วง <laughs> เออ ส่วน ส่วนกระทาฟ้าก็จะเป็นพันสองนะครับ แล้วก็ของอินเซงเอจิ
ถอยไป
ม่วงม่วงมีไหม อ๋อมันออกไปแล้วไงเนี่ย กดตัว B ไม่ได้นะครับ รีเพย์ รีเพย์กด B ไม่ได้
Ooh, time for cardio.
มา ก็สูสีตามอยู่นิดหน่อย ใจเย็นนะผม เฮ้ย ตีคองเลยเหรอเพื่อน อันนี้ออกฮาร์ดเลยครับ อ่า ตอนนี้ได้รูนบล็อก เอ้ย โซโลมอนว่าไง โอ้ย ตัวทองฝ่ายตรงข้ามตัวทองสามตัวแล้ว โอ้ย ตัวทองสามคนแล้วครับ แต่ก็ไม่มีผลกับเรา ไม่เกี่ยว ว้าว ยังไงครับพระเจ้าบาม
Turn then jump then spin then pose.
ตายปะ ไม่ตายเผื่อตายแทน
ถอยไป
แต่คีบเยอะก็ ถ้าคอในคีบเยอะก็โอกาสปั่นสูงนะครับ คีบช่วยตีก็ปั่นแน่นอน มาคอเปิดสะท้อน นี่สกิลสองเข้าไปแล้ว
Just want to see what's underneath this exterior of love.
สับ อื มสวย
Well, my pecs won't exercise themselves.
มีคีบอยู่ด้วยนะครับ ก็เลยปั่นได้หลายที
ระวัง
อ่ะ ปิดทางได้สวยครับแบสมิธ เจอปิดทางเคนบิงมายูมาเมดอน ยังไงครับโซโลมอน แล้วแรมเพเข้ามา Legionnaire วาร์ปมาช่วยครับ คอเข้าไป เจออัดติดต้นไม้ หวดทีเดียวแรมเพจแรมเพจแรมเพจไม่หนีด้วยหรอ เสชาโด ชาโดตีสู้ครับ เหลือตัวเดียวแล้วเรียบร้อย ชาโดเก็บหมด โอ้โห อีพีโดเก็บสาม อ่า ชาโดไฟเบด
Jump then spin then pose.
ไปมันตายแล้ว เอ้าได้แล้วกระทาฟ้า ตอนนี้ก็ได้กระทาฟ้าแล้วครับ
This place is full of nipples.
อ๋ออาจจะแบบออกไอคอนมาก่อนเพื่อเก็บชาร์จไง นี่ชาร์จเจ็ดแล้ว <laughs> ออกหลังอะชาร์จไม่มี
Time for cardio.
กระทาฟ้าคราวนี้ก็สับได้รัวๆไอคอนก็มีนะครับ ถ้าสับได้ก็ได้ห้าหัว ถ้ามีกระทาฟ้าอย่างเดียว สามตัวมานาก็หมดละ สองสามตัวมานาก็ก็หมด
Make a living.
แต่ถ้ามีไอคอนได้ได้ยาวๆ ได้ห้าหัว โอ้ยแมงบอดว่ะ แต่ว่าเพื่อนเกิดไม่ทัน อ่าพนักงานเกิดเกิดไม่ทันแย่ง แล้วใครเก็บของวะ ชาโดครับจะชาโดเก็บของ
Seems I do have a body to die for.
อ่า ออร่าเพกกระทาฟ้านะครับ จะมีขวานเพิ่มมาอีกสอง
If it pleases you.
สองอันข้างหลัง นี่
Don't make me take off my shirt. Oh, I'll take it off anyway.
อ่า เราชาดงชาโดเติมเติมเลือดมานาก่อน คอยออสู้
Time for cardio.
เอาไอ้นี่ออกกระทาฟ้านั่นเนี่ย <laughs> อะไรนี่ถ้าออกให้ต้นไม้ก็ดี ต้นไม้มีคาถาฟ้าก็โหดทำเล่นเลือดเยอะอย่างเงี้ย มาครับ คอโซโลมอน ปั่นไป ปั่นปั่นแล้ว
You just want to see what's underneath this exterior of love.
สับอื ม
If it pleases you.
ก่อนสับสแมกดาวน์หนึ่งที เฮ้ย ตรงกลางบวกแล้วครับ จังหวะนี้ต้องไปแล้ว ไป ไปเร็ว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 เฮ้ย จะตายแล้ว สเคน โอ้โห เคนตายแล้วครับ เสร็จฟิน เรียแนมาครับ จังหวะนี้มาคอแบสมิธสับ โอ้โหแรมเพจว่าไง อืมเจอ โอ้ย ฟินซูม มาเหลือตัวเดียว ตีบ้านดีกว่า แม่ โดนสกัดดาวรุ่ง
To die for.
หลายจังหวะเลย กดสับห้าหัว
Ladies night.
อ้าว ขึ้นทีเดียวได้แหลกกลางเลยครับ แจมแต่โดของไม่ตกเลยด้วยซ้ำ
Well, I
อ่า ได้แหลกกลางไปก่อนนะครับ ตอนนี้สกอร์นำนะครับ สามหกต่อสามสี่ ตรงนี้ฝั่งตรงข้ามก็บอดไวเหมือนกัน เฮ้ย ดันนี่มา อย่า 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 อย่าลึก
Oh, yeah.
อ่า สวย ขึ้นบาร์เลย <laughs> มันจ้อง มันจ้อง จ้องมาได้อาร์มอยู่ รออะไรอ่ะ รอคีบเหรอ อ๋อ รอคีบ รอคีบ
If it pleases you.
อ่ะ แฟนตรงข้ามเกินหมดแล้วครับ ใครกดเหตุ โอ้ย กดเหตุกันบานเลย เคไม่ต้องมานี่ เรียแนบิงมาเปิดสะท้อนรอก่อนเลย โอ้ย ฟิน <laughs> ฟินยิงไกลยังวะ <laughs> อยู่โคตรไกลยิงถึงไหมเนี่ย เดี๋ยวบิงไม่ได้ครับ รอสกิล รอบิง รอบิง แล้วบิงเข้ามา พอครับผม ยังไงเคน สับ อืม มา ปอม ไอ้แหลกล่างต่อเลย เอ้า ชาโดว์ตายเหรอ มีของก็ตายสองตายแล้วเหรอ
It's time to make a living.
ฟินคำ คำอะไรเบื้อน ดันเลย โอ้ยแมงมาแล้วแบทสมิธ สามสามเหรอ เอาดิ สามสามกลัวอะไรเนี่ย คอไม่ได้เปิดสะท้อน โอ้ย เจอแบทสมิธตันแล้วสับนี่ แตก มาดามยิงอยู่ครับ มาดามได้กระถาฟ้าแล้ว โอ้ยแบ็กมิดแบ็กมิดแม่งวอล์กมา อย่างไงครับคอไปครับแล้วสับ แบ็กมิด แบ็กมิดอ้าวหวานฟ้าใส่หน้าครับคอไป เจอคูณสามแล้วอุ้ย เย้ยสับไม่ได้โดนหนืดอยู่ เอ้ย อ่าชิบหายครับเจอลากมาเข้าบ่อ <laughs> ไอ้แรมเพจนี่มันเฮี้ยจริง บวกในบ้านอย่าลืมแม่งลากได้แม่งลากเข้าบ่อ เฮ้ยโอ้โหเอาเลยเหรอคอสวนเลยครับจังหวะนี้แล้วยังไงยังไงตายดิอย่างงี้โอ้โหตายแน่นอนเอ้ย ดอกสุดท้ายนะครับสับได้ไปทีนึง โอ้แม่งลากอย่างนี้เข้าไปนี่ได้เลยอะ เผลอเล่นหน้าบ่อตอนมีแรมเพจไม่ได้อะ โดนลากมาตาย อ่ะชโดตีบ้านไปเพื่อน ตอนนี้ผ่านมาครึ่งชั่วโมงครับสกอร์สี่สองกับสามเก้า Legionnaire นำมาสิบหกแล้วนะครับจากตอนแรกศูนย์สาม ตอนหลังแซงทางโค้งนะสิบหกคิวแล้ว แล้วโดนนี่ครับงี้เจอเคนยูไปฮะ ไม่รอดแน่นอน จึงจึงจึงอ่า เคนยิ่งตียิ่งลด damage นะครับ อ่ะมาดูฝั่งตรงข้ามมาดีกว่านะครับ ออฟอาร์มสิบสองครับที่เหลือก็ไล่กันนะครับเจ็ดตัวเก้าตัว ฟินมีแยกล่างกับมงกุฎสายฟ้านะครับ มาอีกสิบแปดวิเกิด มาเกิดแล้วออกเป็นเกาะกระดูก อ่าออกเกาะกระดูกเลย แล้วก็ออกบูทวาร์ปนะครับ ลดเกาะบูทวาร์ปไป let's go
If it pleases you.
วาร์ปเอ้ยแม่งดิดดิดดอย แคนเซิลไปก่อน เดินก็ได้ เอ้ยโซโลมอนไปไหนอ่ะเอากลับบ้าน มาแบบสมิจะลอยไอ้ชาโดอ่าอะไรนี่
Exercise themselves.
เล่นมันโดไอ้เบิร์ดดัตไปไม่เจอ อ่าครับโดนแล้วโดนแล้วชาโด นี่แบทสมิธมาตันตีตันเอ้ย <laughs> ไอ้เอ้ยโดนเหลี่ยมแบทสมิธเฮ้ยเอาแล้วไม่ใช่ไปคอมันโดนมันตันคูณสองคูณสามนะ โดนคูณสามไปอีดอกหนึ่ง โดนมาแล้วเอ้ย มันตันถอยตันถอยแล้วเปิดสะท้อนครับ มันมีคาถาฟ้ามันตีมีโอกาสติด skill หนึ่งสองสามอ้าวชิปหายแล้วบนเพื่อนตายหมดแล้ว เหลือตัวเดียวไม่รอดแล้วผม โอ้โห ชาโดบอกมากับดวงในเตีย <laughs> ฝีมือดวงอะไรอ่ะมันกล่าวว่าได้อยู่แล้ว มันเดินไปใกล้ๆก่อนตันนะ ตันแล้วตีต่ออะไรอ่ะ ชาโดไม่ได้ขยับเลยนะครับ อ่าเหลือ Legionnaire คนเดียวฝั่งตรงข้ามห้าตัวอ่ะมา กลัวอะไรอ่ะห้าหนึ่งอ่ะสบาย ลุย กดเห็ดไปไหนก่อน อ่ารอเพื่อนรอเพื่อน อ่า rune wind walk อ้าวสวยได้อย่างงี้ อย่างงี้แจ่มไม่ไป
If it pleases you.
รอครับ รอ โอ้ห้าหนึ่งไม่ไหวหรอก <laughs> เจอสองหนึ่งก็ตายแล้วเจอเคนยูแล้วก็เพื่อนลุมตีสักตัวหนึ่งก็ตายแล้วนะ ใจเอ้าเจอ rune ดี ไปครับกด rune ได้ rune walk แล้วไปบนนะครับหาออฟอาร์ม
Time for cardio.
ไม่ไปดีกว่า ไปไม่ไป อ่ะไปก็ได้ไม่ไปดีกว่า อ่ะไปก็ไป
Well, my pecs won't exercise themselves.
<laughs> เจอไหมจ้าเอเจอแล้วอันนี้ มันมีวอร์ดตรงนี้วะ แต่ไม่เอาอ่ะไม่เอา
I've got moves you've never heard of.
บาสมิธเจอฟริน เอาดิลำเพจชนชาโดครับแล้วเคนยูฟิน ลาลีจะแน่ครับมาบิงมาครับคอแล้วเก็บมาเตอร์อาร์ไปก่อนนะครับสับไปหนึ่งหัว อุ้ยเฮียเจอฟอนวูฟจับขาอย่างไงโอ้โหตายชิบหายแล้วเพื่อนตายหมดเพื่อนตายหมดโอ้โหโซโลมอนเก็บสองเอาละครับ เพื่อนตายหมดแล้วคอไปมาดิ
Full of nubos.
มา มามาแล้วสับ ได้ปั่นได้ปั่นไม่ได้สับปั่นได้คิวอยู่ฮะเก็บไปสองอุ้ยสับสามเก็บไปสามไอ้สับสี่เฮ้ย เฮ้ยสับห้าโอ้โหอันนายว้าว นี่
I do have a body to die for.
นี่ แอคเลซ่า
Hands off the merchandise!
เวลาสับห้าจะเอ็กเอ็กหน่อย นะ
Turned and jumped and spinned and posed.
สับสี่ ปั่นหนึ่งเออ นี่ เก็บนิดนึงนะอันได้ไปทีหนึ่ง
Just sit there. I'll come to you.
มาดันไป โอ้สกอร์เท่าแล้วทุกคนสี่สิบเจ็ดเท่านะครับ อ่าเปลี่ยนเป็นรูทเกาะต่อ แม่ มาเปิดกูทีไอ้ยะ
Do have a body to die for.
มีคำ พูดนะครับมันไปดอน อ๋อเมื่อกี้มันไปดอนโดนเปิดเหรอไม่ใช่นะฟินกับจาโดมันโดนก่อน
Turned and
เรียบร้อยครับสองบาร์ อ้าว
It's time to make a living.
มาดาม ยังไง อ่ะถอยดีกว่านะครับ
If it pleases you.
เอาเคลียร์แลมเพจแม่งมาวะ อันนี้บิงหนีดีกว่า อ่ะบาดามก็มีนูไฟเบสแล้วนะเออ แต่ว่ามันโดนปั่นด้วยอะไรด้วยตายก่อน
Well, my pecs won't exercise themselves.
จะเรียนแน่ต้องออกนูไฟเบส คอก็ มานาหมดมันไม่พอสับ แต่ว่าตอนนี้มันออกไอไอคอนนี่แม่งช้าสิบหกแล้วไง มานาก็เยอะอยู่อ่ะสองพันอ่ะมันก็มีสับเหลือๆ
If it pleases you.
อ่าซื้อส้มหนึ่งฟ้าห้านะครับวาด ซื้อแก้ววงแก้ววอร์ดก่อนนะครับอีกบาร์เดียวครับบาร์ล่างแล้วกดเห็ดกันเป็นแถวเลยดีๆกดเห็ดกันทุกคนเลย ต่างฝ่ายต่างเห็ดนะครับ อ่าอาร์มก็เห็ดรอเข้าหลัง
Well, my pets won't exercise themselves.
Legionnaire ก็รอรอรอเห็นมาได้อาร์มก่อน แล้วชาโดกูได้ไปหนึ่งแล้วอ้าวไปตีบ้านเลยอย่างงี้ คอไปฮะสับไปหนึ่งโอ้โห เทียบดามตีโคตรแรงเฮ้ยโดแรงกว่าโดโอ้โหเจอเคนกระชากมาตายยังไง อ้าวเดาเดา อ๋อให้มันใส่กันเดียวกันเออ ฟินบอกแพ้ไปสัตว์นี่ เอากูก่อนเลย
Time for party.
ฟินนี้หัวร้อน แคลรี่สู้ชีวิตออกฟ้าเอง ใครวะมาได้อาร์มวะ
It's time to make a
เออปกติมันออกกระทาฟ้า มันดีแต่ว่าถ้าออกเองมันไม่คุ้มออกอย่างอื่นได้ ได้ damage ได้
If it pleases you.
stack ได้อะไรดีกว่า ให้เพื่อนออกให้ดีกว่าอะไรเงี้ยแต่ไม่มีใครออกก็คงต้องออกเอง
Ah, it seems I do have a body to die for.
กูเหลือจะเชื่อนี่ชาโดบอกฟินขามห้าห้าทำตัวขยะสัตว์เดี๋ยวไม่ไม่ทำอะไรเลยฟินเพื่อน
Yeah.
ฟินเราตายเยอะเราก็อย่าหัวร้อนดิ <laughs> ฟินตายสิบสองอ่ะคิวห้าตายสิบสองอ่ะ คนละสิบสองตัวอะไรเนี่ยชาโดฟินมาเมดอนเนี่ยฮะ อ่ะก็สามบาร์ไว้นะครับตอนนี้ห้าสิบเอ็ดต่อห้าสิบ เรียนแน่ยี่สิบสองตัวนะครับทุกคน จากศูนย์สามอ่ะขึ้นมาเป็นยี่สิบสองครับผม มึงมึงคุยอะไรหน้าหมี <laughs> แม่มึงหมีบูดเหรอวะ <laughs> มาดามเดือดนะฟิน คอนเด้งง้อ ตาโดมาแล้วแคลรี่ตู้ชีวิต เอาแล้วเปิดสะท้อนเลยเบ๊ะเบ๊ะจะสับ อย่างไง ยี่สิบสี่ มาดามบอกมึงอากากอ่าเอาแล้วครับเดือดกันเฉยนะ ระหว่างมาเดิมอาร์กับฟิน รอบนี้เรียนแนนตายแน่นอนโอ้โห ปิดตำนาน แต่ซื้อเกิดมาบวกต่อครับจังหวะนี้ กลัวอะไรอะของฟูแล้วอะของฟูแล้วก็มาดิ ยังไง ยังไงอะเคนล้างแค้นอุ้ยเฮียสับตายแล้วน่ะสกิลสองไปสับอืม ยี่สิบห้าครับเรียบร้อย จี จี นี่ จากตอนแรกฮะโดนกดยับยับผมกลับมาพังอาจได้ครับ สำหรับ Legionnaire ก็ไปนะครับไปลืมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้า ก็เอ่อส่ง replay ได้ที่รูปโปรไฟล์เพจ Facebook ได้เลยนะฮะ ก็เรียนแน่ก็เอ้ยไม่ใช่มาเติมอาร์มก็ด่าทิ้งท้ายไป นะไปแล้วบ๊ายบาย